การเป็นผู้เอาจริงเอาจังในการประพฤติปฏิบัติแม้ว่าจะยากลำบากขนาดไหนก็ไม่ย่อท้อ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักปฏิบัติหลายๆคนประสบผลสำเร็จ แม้แต่องค์หลวงปู่มั่นเองท่านยังเคยกล่าวไว้ว่าเพียรภาวนาไปเรื่อยๆไม่มีถอย ใครถอยไม่ใช่ศิษย์ตถาคต วันนี้แอดมินจะพาหมู่เพื่อน ไปรู้จักกับหลวงปู่รูปหนึ่ง ซึ่งองค์ท่านมีปฏิปทาแห่งการประพฤติปฏิบัติที่ค่อนข้างอุกฤษมาก ท่านเป็นพระที่มีความจริงจังในการภาวนาแบบไม่มีถอย เป็นพระอริยะที่แทบไม่มีใครรู้จักเลย แต่มีปฏิปทาที่สุดยอดและน่าเคารพกราบไหว้บูชาเป็นที่สุด มารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ หลวงปู่ที่แอดมินกำลังจะเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนี้ ท่านมีชื่อว่าหลวงปู่มัญชูศรี เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอหนองหงส์ ท่านอุปสมบทที่วัดป่าพระธาตุหนองหงส์ ในปีที่ท่านอุปสมบทนั้น วัดป่าพระธาตุหนองหงส์ ได้เปิดรับ โครงการวิปัสสนากรรมฐาน แบบพองหนอยุบหนอเป็นครั้งแรก ซึ่งเผยแผ่และจัดตั้งโดยคณะพระวิปัสสนาจารย์จากวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์ กรุงเทพมหานคร นำโดยหลวงพ่อโชดกญาณสิทธิ พระวิปัสสนาจารย์ผู้ไปร่ำเรียนศึกษาวิปัสสนากรรมฐานแนวพองหนอยุบหนอมาจากประเทศพม่า หลวงปู่ท่านมีความสนใจในการประพฤติปฏิบัติภาวนา ท่านจึงเข้ารับการอบรมในโครงการครั้งนี้ แต่ดูเหมือนว่าการประพฤติปฏิบัติภาวนาตามแนวนี้จะไม่ค่อยถูกจริตกับท่านเลย ดูมันยากลำบากไปเสียหมด ท่านจึงได้ทำเพียงแค่ภาวนาเพื่อเป็นพื้นฐาน พักจิตพักใจให้เกิดความสงบเท่านั้น โดยปกติหลวงปู่ท่านมีความสนใจในการประพฤติปฏิบัติภาวนา ตามแนวทางพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะได้ยินได้ฟังมาจากพระป่ากรรมฐานอยู่บ่อยๆ แต่ที่เข้าร่วมอบรมในโครงการกับเขานั้น เป็นเพราะว่าท่านอยากรู้จักแนวทางใหม่ๆ เพื่อจะได้เจริญก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติได้บ้าง แต่แล้วก็เป็นอย่างที่แอดมินได้บอกไปนะครับ ก็คือการประพฤติปฏิบัติแบบพองหนอยุบหนอ ไม่ค่อยถูกจริตกับองค์ท่านเลย ทำให้ท่านต้องถอยตัวออกมา และขออนุญาตจากท่านเจ้าอาวาส มาพักเพียรภาวนาที่กุฏิรูปเดียว โดยไม่ต้องไปบิณฑบาต ให้มีเฉพาะคนที่ส่งอาหารเป็นประจำก็พอ หลวงปู่มัญชูศรี ท่านเพียรภาวนาตามแนวทางของหลวงปู่มั่นอย่างต่อเนื่อง โดยวันหนึ่งวันหนึ่ง ท่านจะเน้นอยู่3อิริยาบถคือ ยืนเดินและนั่ง ไม่มีคำว่านอนเลย นั่นคือท่านอธิษฐานไม่นอนตลอดพรรษานั่นเอง การปฏิบัติของท่านถ้าจะว่ากันโดยละเอียดแล้ว สามารถจัดเป็นข้อๆได้ดังนี้ ข้อที่1เวลาจะฉันอาหาร ท่านจะพิจารณาอาหารให้เป็นของปฏิกูลทุกครั้ง และใช้เวลานานมากในการพินิจพิจารณา กว่าจะฉันข้าวเสร็จก็กินเวลาเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงนู่น หลวงปู่ท่านบอกว่าเวลาท่านเคี้ยวอาหาร ท่านจะระวังรักษาจิตของท่านมาก ถ้าเกิดจิตยินดีในรสชาติของอาหารที่กำลังเคี้ยวอยู่ ท่านก็จะคายอาหารนั้นทันที อร่อยคำไหนคายคำนั้นท่านบอก ข้อที่2ท่านจะพักจิตให้เกิดความสงบด้วยการปฏิบัติแบบพองหนอยุบหนอไปสักพัก จนจิตเสพอารมณ์แห่งความสงบอิ่มตัวแล้ว หลังจากนั้นท่านจะยกเรื่องร่างกายขึ้นคิดพิจารณา โดยคิดพิจารณาตามหลักแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา แยกส่วนของร่างกายออกเป็นกองกอง พิจารณาให้เห็นว่าร่างกายของเรานี้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เต็มไปด้วยความทุกข์นานา ต้องเลี้ยงดูปูเสือประคบประหงมไม่เว้นแต่ละวัน ร่างกายนี้ ไม่มีความจีรังยั่งยืน ไม่ใช่ตัวตนของเราของใครอย่างแท้จริง วันนี้ มีวันหน้าไม่มี วันนี้เกิดวันหน้าต้องดับไปสลายไป กลายเป็นเถ้าธุลีในที่สุด ความคิดที่จะยึดมั่นถือมั่นครอบครองในร่างกายอันนี้ตลอดไป เป็นความเข้าใจผิดของเราเองทั้งนั้น หลวงปู่มัญชูศรีท่านจะพิจารณาเรื่องร่างกายเป็นประจำ พิจารณาในหลายแง่หลายมุม เพื่อให้จิตมันยอมรับความจริงให้ได้ ข้อที่3ในการทำความเพียรของหลวงปู่มัญชูศรีนั้น หากเกิดอาการง่วงเหงาหาวนอนมากๆ ท่านจะใช้น้ำราดตัวท่านให้เปียก ถ้าจะหนาวตายเพราะความเปียกชื้นของน้ำก็ให้มันหนาวตายไปเลย ท่านจะไม่ยอมอ่อนข้อให้แก่กิเลสตัวใดๆเด็ดขาด เมื่อหลวงปู่ท่านประพฤติปฏิบัติดังที่กล่าวมาทั้งหมดนี้อย่างต่อเนื่อง เป็นเวลา3 เดือนเต็มๆคือตลอดพรรษา จิตของท่านก็เริ่มจะมีกำลังอย่างเห็นได้ชัด แต่มรรคผลก็ยังไม่ได้เกิดขึ้น ให้เป็นที่ประจักษ์สักที เมื่อออกพรรษาได้3 วัน พระลูกวัดรูปหนึ่ง ในวัดป่าพระธาตุหนองหงนั่นแหละ ซึ่งมีนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ได้เดินมาหาหลวงปู่ที่กุฏิ ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาที่หลวงปู่กำลังนั่งพิจารณาฉันอาหารด้วยความสำรวมระวังอยู่ พระรูปที่ว่านี้ท่านก็พูดจาถากถางหลวงปู่ว่า เป็นยังไง ปฏิบัติคนเดียว3 เดือน ทำเป็นเคร่งนะเรา ไม่ไปฉันร่วมกับหมู่เพื่อน นี่ออกพรรษาแล้วก็ไม่ยอมขึ้นไปฉันร่วมกับหมู่เพื่อนบนศาลาหอฉันอีก จะปฏิบัติให้ได้นิพพานเลยหรือไง หลวงปู่ท่านได้ยินชัดเจนทุกคำทุกประโยค ของการพูดถากถางของพระรูปที่ว่านี้ แต่วันนี้ผลจากการที่ท่านหักโหมความเพียรมาตลอดพรรษา บารมีญาณคงจะแก่รอบแล้ว คำพูดถากถางนั้นกลับกลายเป็นเหตุเติมเต็มให้จิตของท่านเกิดความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เมื่อพระรูปนั้นพูดถากถางจบลง จิตขององค์หลวงปู่มัญชูศรีก็พลิกเข้าสู่สกิทาคามีผล เป็นพระอริยะขึ้นทันที ท่านได้บรรลุธรรมในขณะฉันอาหารนั่นแล เมื่อบรรลุธรรมแล้วองค์หลวงปู่ได้กล่าวขอบคุณพระรูปนั้นว่าสาธุ ขอบคุณท่านมากๆครับผม ที่อุตส่าห์มาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขึ้นไปฉันร่วมกับหมู่เพื่อนเหมือนเดิมครับ ขอบคุณอีกครั้งครับผม พระรูปนั้นได้แต่งงว่า ตนเองอุตส่าห์พูดจาถากถางแล้วก็ยังไม่ยักแสดงอาการโกรธอีก แถมกล่าวขอบคุณด้วยแปลกจริงๆยืนจ้องมองแบบงงๆแล้วก็เดินจากไป หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมา องค์หลวงปู่ก็เก็บบริขารจาริกธุดงค์เดี่ยวทันที เพื่อสั่งสมประสบการณ์และเพื่อความเจริญก้าวหน้าในทางจิตต่อไป ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องปู่ดอน station ให้ด้วยนะครับถ้ายังไม่กดติดตาม ท่านจะได้ยินได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพระกรรมฐาน หลากหลายอีกมากมาย กดสั่นกระดิ่งไว้เลยก็ดีเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ๆวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับประโยชน์จากปฏิปทาของหลวงปู่มัญชูศรีไม่มากก็น้อย แอดมินอยากจะบอกว่าพระอริยะยังมีอยู่มากมาย ที่ปรากฏชื่อก็มีที่ไม่ปรากฏชื่อลือนามก็มีอีกเพียบ วันหลังจะนำมาลงให้ได้รับชมรับฟังบ่อยๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ